พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
มีเรื่องเล่าเยอะคือชาติสุดท้ายของเขา นี่บ้านเหนือเนี่ย บ้านเนี่ยตายกันแบบนี้ตลอดมาบวชที่1 พรรษาบวชอยู่ที่เขาฉันเนี่ย อาตมาบอกนี่ละนั่งกรรมฐานที่ เดี๋ยวคุณจะต้องฆ่าตัวตายนะ ไม่เป็นไรหลวงพ่อผมมีสติพอเอามาตามใจไม่ว่า สึกไปก็ไปทำงานกรุงเทพรับจ้าง ได้เงินได้ทองมาให้พ่อแม่เขา ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีโกรธใครขึ้นไปบนบ้านผูกคอเลย ผูกล้มหลวมตายเลยนี่ข้างบ้านเผาที่วันนี้ ก็ไม่ว่ากันแล้วหมดเวลาแล้วเนี่ยแบบเนี้ย แล้วบางทีโยมจะไปผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะบางทีเดินยิ้มยิ้มไปเนี่ยไปเจอคนแล้วสภาพนั้นกลายทันทีที่เขาเรียกว่าผีผ่า ไม่ได้โกรธนะขึ้นไปบนบ้านเขาเสร็จไปกินข้าวเสร็จเรียบร้อยอยากกินนะถ้ากินไม่ได้กลับ ขอฝากไว้เผื่อจะมีเคล็ดลับขึ้นมาอยากกินนะถ้ากินเสร็จแล้วก็ให้ของขวัญคล้องคอเลยคือสร้อยนั่นแหละสร้อยคือเชือกผูกคอ คนเราอย่าประมาทนะอย่าคิดว่าประมาทนะว่าดีนะมีคาถานะไม่ใช่สติตัวเดียวใช้ได้ ตั้งสติกำหนดซะบ้าง ว่าคนนี้มันเป็นผีหรือใครมาชวนเราไปบ้าน เห็นมันผิดปกติแล้วอย่าไปทำอย่างนั้น เลยผลท้ายในเวลาการต่อมาเนี่ยเผาตัวนี้ก็ไปเข้าฝันแม่แม่ช่วยผมหน่อยสิมานั่งกรรมฐานบวชชีพราหมณ์ให้ เลยแม่เขายังมาใช่ไหม เนี่ยบ้านเหนือเนี่ยนี่อยู่ที่นี่ มานั่งก็ไม่ยายนี่7 วัน อุทิศให้ลูกที่ผูกคอตาย นี่ตำรามีที่นี่ ถ้าใครไม่เชื่อไม่เป็นไรขอฝากไว้
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง